สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเกี่ยวปลาไหลกันครับผม ตามเหมืองรกๆเนี่ยครับ ด้านหน้าครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมไปหาอะไรเกี่ยวแล้วเรามาลุ้นกันครับผม ไอ้รูนี้อยู่ใต้ ใต้น้ำครับผม ข้างล่างข้างล่างเป็นโพรงเลยครับ ผมจะแย่ทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมไปหาอะไรเกี่ยวกันครับผม รูนี้รอยดึงเชือกครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงดูครับ เหยื่อหมดครับ กินเหยื่อหมดครับ เปล่าแต่อันแรกเลยครับ ครับ ปวดหัวทิ่มเข้าไปในรูเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับ ฟาวครับ ฟาวอีกแล้วครับ อันที่สองครับฟาว โอ้ย กินครับ รอยดึงเชือกเข้าไปครับ เรามาลุ้นกันครับ น่าจะฟาวอีกแล้วครับ ฟาวอีกแล้วครับ ฟาววันที่สามแล้วครับ ฝนก็จะตกอีกแล้วครับ ครับ เชือกตึงเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ จะโอหรือเปล่า ไม่มีดึงสู้ โอ้สู้แล้วครับ สู้แล้วครับ โอ้โอ้โอ้น่าจะตัวโตอยู่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ มันหมานครับ ตัวแรกครับ โอ้ มันหมานครับ ตัวใหญ่ครับผม รอยดึงเชือกเข้าไปครับ ผมจะลองดึงดูครับ อยู่ครับ แต่ตัวเล็กครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ มันหมานอยู่ครับ ฝนก็กำลังลงเม็ดครับ เก่ากินอีกครับ ปวดหัวทิ่มอีกแล้วครับ ฝนก็ตกครับ เรามาดูกันครับรอบนี้จะอยู่ไหมครับ เงียบเงียบอีกแล้วครับ มันน่าจะอยู่ครับ รอบนี้น่าจะอยู่ครับ โอ้อยู่ครับตัวใหญ่ครับตัวสวยครับ มันหมานครับ นี่กินอีกแล้วครับ เชือกตึงอีกครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่ารอบนี้จะอยู่ไหมครับ รอบนี้อยู่ครับ รอบนี้อยู่ครับ โอ้โอ้ น่าจะตัวสวยครับ โอ้ตัวสวยครับ มันหมานครับตัวที่สี่แล้วครับ มันหมานครับ รูนี้ก็กินครับมาดักทิ้ง ทิ้งไว้รูเก้าครับ ดึงขวดเข้าไปข้างในแล้วครับ เรามาดูกันครับ ไม่อยู่ครับ ฟาวครับ มีตัวครับรูนี้ เดี๋ยวได้เกี่ยวทิ้งไว้ไหมครับ ก็มีตัวครับ ดึงเชือกตึงครับ เรามาลุ้นกันครับ น่าจะอยู่ครับ ไม่อยู่ครับ ฟาวครับผม เหมือนจะอยู่เลยตอนแรกไม่อยู่ครับ เบ็ดม้วนเลยครับ กินครับ ดึงขวด ทิ่มหัวทิ่มเข้าไปเลยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ตัวสวยครับ มันหมานครับผม ตัวที่หกแล้วครับ นี่ก็รอยดึงครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ย ตัวแค่ไหน ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ยังไม่ยอมออกครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อู้ตัวสวยครับ สวยครับมันหมานครับ เลือกตึงอีกครับ รอบที่สองครับ ตามมาลุ้นครับ ไม่อยู่อีกแล้วครับ ฟาวอีกแล้วครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเบ็ดใหม่ครับผม ครับสรุปผลงานครับ หกตัวครับวันนี้ ตัวใหญ่ๆกันเลยครับ ตัวที่สวยกันเลยครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ หมานอยู่ครับวันนี้หกตัวครับ สรุปครับผม หกตัวครับ ตัวนี้ใหญ่ครับผม หมานหมานครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ